โอ้ภาพมันจะไทยออกเหมือนเดิมเนี่ย มันลบหรือเปล่าคะอาจารย์
โปรโมทไหม สิบเอ็ดโรงทาน เออโรงทาน
เข้าอ่านอ่านว่า เนี่ยของเฮียดิครับ มากินมาเนี่ย
เดี๋ยวบ่ได้เด้ แล้วสิน้ำหากระปุก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ในอย่างที่ห้องบริจาคเนี่ย ครับ เราเจ้าหน้าที่บริจาคก็
เดี๋ยวเรียกเรา
เป็นที่ว่างอยู่ที่นะเป็นมองน้ำหง
เซเลคอมพิวเตอร์ ต่อไปคนไข่คนขันมันมันจะขึ้นปลุกเรา
แต่มัน ถึงค่าพัฒนา
ย้ำเอาเวลาแล้วก็จะ
อันนี้เขาเปลี่ยนทั้งหลัง
ไม่จริง
สร้าง อะไร
เออ
เขาเรียก
ใช่ใช่เหมือนกันนะประมาณใช่ใช่ใช่ที่เราดึงมา
อ่าห้องผ่าตัดห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะคะที่ว่าเรียนไทย
ปัญหาตรงอยู่ครั้งหนึ่ง
นอกจากว่า
มาแล้วก็เป็นที่หนึ่งใช้แล้ว
โอ้ที่ใช้เลยใช่ไหม
ป่วย อันนี้ไม่ใช่คนป่วยเนาะขึ้นมาเนาะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
คนทั่วไป
คน
คนแข็งแรง
คนที่ ที่แข็งแรงที่จะมาบริจาคโลหิตเท่านั้น
มาประจำมันบางห้อง
ครับพอดี
วัดยังไงวัดให้มันเกิน แล้วช่างไหนมาวัดหรือเรา
ยืน
ที่ขวาค่ะที่ขวา ทู บีขึ้นมาค่ะใช่
ชี้ขวาชี้ขวา
จะไปทูบีอาทิตย์ สองอาทิตย์เนี่ย
ตรงนี้ลง อืม แต่ว่ามันจะตั้งได้อยู่ไหมมันต้อง มีมีเจลลี่ไอเจนะ แล้วก็คุณหมอ ไปก่อนเลย กับเปิดมาช่วงนึงเขาก็ให้ใส่ชุด วิชาชีพ เดี๋ยวพี่จะลง
ดีจ้ะ
ก็คือเป็นจุดคือจริงๆอ่ะมันมันมันจะมีมันจะมีแบ่ง
มันอุปกรณ์ยังไม่มา อ๋อ
แล้วก็
ต้องถามช่างอ่ะ
ไหนวะ
เปิดเนี่ยเนี่ยเปิดปิดอันนี้คือทางกับห้องผ่าตัดเนี่ยทำอะไรล่ะตั้งแต่
เลยไปไป
ข้างในนี่เป็นห้องประชุมนะ
ไปไปที่
ห้อง
เดี๋ยว
เป็นห้องที่ อ่าพระเก้ารูป
มีแล้วแล้ว
อะไรเริ่มมา
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเนาะเราก็เตรียมอุปกรณ์ไปเลยเวลาผู้ใดมากก็ทายไปก่อนอย่างเงี้ยเออแล้ว
หญิงธิตาพรดาวเศรษฐ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีบุญเรืองรวมทั้งท่านสาธารณสุขอำเภอศรีบุญเรือง แล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานของโรงพยาบาลศรีบุญเรืองทุกท่านนะคะยินดีนะคะที่จะเปิดให้บริการห้องรับบริจาคโลหิตณวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหวังว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ทุกท่านจะมา ร่วมเชิญชวนให้บริจาคโลหิตนะคะเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าการทำบุญหนึ่งครั้ง อาจจะช่วยชีวิตได้อีกสามคนนะคะ แล้วก็ช่วยชีวิตของผู้คนได้มากมายขอเชิญชวนทุกท่านมาด้วยร่วมทำบุญนะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค์ ไม่ต้องเสียอะไรมากนะคะขอแค่เสียสละเลือดของตัวเองมาเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โรงพยาบาลศรีบุญเรืองเป็นโรงพยาบาลขนาดเก้าสิบเตียงค่ะ รองรับประชากรอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะคะ แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่บุคลากรทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด คน เราเปิดโรงพยาบาลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ จนถึงณปีนี้ก็ สี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ โรงพยาบาลของเราเล็งเห็นว่าเราน่าจะให้รองรับประชากรในเรื่องของทั้งอำเภอ อำเภอศรีบุญเรือง แล้วก็อำเภอข้างเคียง เพราะโรงพยาบาลของเราเป็นโรงพยาบาลที่เป็น เอ็ม สอง ค่ะ ที่มีแพทย์เฉพาะทาง สี่ สาขา คือ สูติกรรม ศัลยกรรม กุมาร กุมาร กุมารเวชกรรม แล้วก็อายุรกรรมค่ะ ซึ่งเราเป็นขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งถ้าเราพัฒนาโรงพยาบาลของเราก็คงจะช่วยผู้มารับบริการทั้งในอำเภอศรีบุญเรืองและอำเภอข้างเคียงได้ค่ะ
กับผมกิติพงศ์พพลเมืองสาธารณสุขอำเภอศรีบุญเรืองก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรืองก็อำเภอใกล้เคียงนะครับเข้ามารับบริจาคโลหิตนะครับเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนพี่น้องของคนอำเภอศรีบุญเรืองแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับซึ่งเรามีความพร้อมที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่ของพวกเราอย่างเต็มที่ครับยังไงก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปก็เชิญชวนทุกท่านครับเข้ามารับบริจาคโลหิตที่ที่ของเราครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ดิฉันนางวชิราพรแสงเลิศหัวหน้าโครงการโรงพยาบาลศรีบุญเรืองนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่จะมาร่วมบริจาคโลหิตซึ่งของเราเนี่ยบริจาคทุกวันจันทร์ที่หนึ่งของเดือนนะคะทั้งวันแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ช่วงบ่ายทุกวันนะคะที่เราต้องรับบริจาคโลหิตเนื่องจากว่าเรานี่ขาดแคลนเลือดนะคะคุณหมอผ่าตัดไม่มีเลือดนะคะจำเป็นต้องไปขอที่โรงพยาบาลทั่วไปก็ไม่เพียงพอเราจึงจำเป็นต้องเปิดหน่วยบริการบริจาคโลหิตของเราเพื่อใช้ในโรงพยาบาลของเราแล้วก็โรงพยาบาลในจังหวัดหนองบัวลำภูและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมรับบริจาคเพื่อช่วยชีวิตของคนไข้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะที่มารับบริจาคนะคะเราจะได้ให้เกียรติบัตรนะคะในการรับบริจาคโลหิตซึ่งสามารถที่จะนำไปสะสมการบริจาคโลหิตได้นะคะของสภากาชาดไทยแล้วก็บุคคลทั่วไปหรือว่านักเรียนนะคะสามารถที่จะนำไป portfolio ของตัวเองได้นะคะเป็นจิตอาสาด้วยค่ะ